สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงานสมโภช180 ปีวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนรักบ้านญวน วันเสาร์ที่ 12 กันยายน เวลา 9 นาฬิกา ดร.ผุสดี ตามไทย รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานเปิดงานสมโภช 180 ปีวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนรักบ้านญวน ท่ามกลางคณะสงฆ์นักบวชชายหญิง คณะกรรมการจัดงาน บรรดาผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนโรงเรียนโยนออฟอาร์ค โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ โรงเรียนเซนต์คาเบรียล และสัตบุรุษโดยคุณพ่อวิทยาคู่วิรัตน์เจ้าอาวาสวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนและสภาอภิบาลจัดงานสมโภช180 ปีวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนรักบ้านญวนนี้ขึ้นระหว่างวันเสาร์ที่ 12 ถึงวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายนซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายตลอดทั้ง2 วัน
ต้องไปถามดูว่าชอบอะไร ชอบความหลากหลายเนี่ยค่ะ ชอบความที่มีรากเหง้า แล้วก็อดที่จะขอบคุณบรรพบุรุษนะคะของพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ไม่ได้เลย ที่เลือกหยุดที่นี่ เลือกที่จะมีชีวิตอยู่ที่นี่ เพราะดิฉันถือว่า ทุกท่านตั้งแต่บรรพบุรุษยาวนานขนาดนี้นะคะ ได้สั่งสมกระทำความดีและมอบให้กับสังคม แล้วก็เป็นรากเหง้าที่แข็งแรงอันหนึ่งทีเดียวนะคะของกรุงเทพมหานคร
นะครับผมก็อยู่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับคือตั้งแต่เกิดมาก็
สำหรับงานสมโภช 180 ปีวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนรักบ้านญวนนี้
ไม่ใช่เพียงแค่คุณพ่อคุณแม่เท่านั้นที่ ได้ทราบว่าเป็น
จัดขึ้นเพื่อแสดงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกซึ่งความเชื่อความศรัทธาในคริสตศาสนาที่สืบทอดกันมาเป็นเวลากว่า180 ปีแล้วอีกทั้งยังได้นำเสนออัตลักษณ์ความเป็นคนไทยเชื้อสายยวนผ่านทางวัฒนธรรมอาหารและขนมหวานรวมถึงงานฝีมือทอผ้าด้วยทั้งนี้เพื่อผู้เข้าร่วมงานจะได้รับรู้ถึงความเป็นมาของชุมชนบ้านญวนและเพลิดเพลินกับร้านจำหน่ายอาหารเวียดนามและซุ้มกิจกรรมต่างๆอันประกอบด้วยนิทรรศการที่จัดแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับโรงเรียนและชุมชนบ้านญวนการจัดทัวร์กลุ่มย่อยนำชมและให้ข้อมูลโดยมัคคุเทศก์น้อยเจ้าบ้านนำชมพระโตพระรูปพระเยซูเจ้าทรงรักษาคนตาบอดรูปนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ที่แกะสลักจากไม้สักทั้งต้น รูปพระ กระจกสี และศาสนภัณฑ์ต่างๆภายในวัดนอกจากนี้จะมีการจัดพิธีมิสซาคืนสู่เหย้าชาวบ้านญวนเพื่อขอบพระคุณพระเจ้าในความเชื่อที่แน่นแฟ้นและเป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างคริสตังไทยกับยวนรวมถึงการแสดงบนเวทีอีกหลากหลายรายการตลอดทั้ง2วัน
Ai có con chim khách lấy ca lách cách tìm đến chim kêu, rằng ai có ba cô làng mà đỏ môi hồng chung chim đầu tiên. Hồi cây đa sao vang gió mỗi khi đêm về tang tinh tinh tang, gốc đa nghiêng bóng đầu làng nơi dây từ hồng để ai ngóng trông
ใน โอกาสที่เราฉลองสมโภช180
rằng ai.
ปีของวัดนบุญฟรังซิสเซเวียนะครับการจัดงานสมโภชนั้นก็มีอยู่3ส่วนที่สำคัญส่วนแรกคือการเตรียมจิตใจของบรรดาสัตบุรุษนะครับเราก็ใช้เวลาประมาณเกือบ1 เดือนตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะครับในการอบรมทุกๆสัปดาห์เพื่อให้เข้าใจถึงความหมายของการสมโภช180 ปีและเราได้จัดเตรียมตรีวานเพื่อสมโภชนะครับในวัน อังคารพุธและพฤหัสที่ผ่านมานี้นะครับก็ใช้เวลา3วันและมีวัจนพิกรรมศีลอภัยบาปสำหรับพี่น้องในชุมชนของเราซึ่งมีมากันเป็นจำนวนมากส่วนกิจกรรมช่วงเช้าที่เราจัด 2 วันในวันเสาร์
เซนต์ฟรังซิสเซเวียร์แล้วก็โจนออฟอาร์คนะครับผมก็อยู่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับ
นะครับตั้งแต่ 9 นาฬิกาโดย ดร.ผุสดี ตามไทยซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาทำพิธีเปิดเป็นงาน รักบ้านญวนซึ่งมีความหมายที่สำคัญว่าเราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเราอนุรักษ์ความเชื่อความศรัทธาที่สืบต่อยาวนานมาถึง180 ปีนะครับอันนั้นถือว่าเป็นงานกิจกรรมและมีนิทรรศการของวัดของโรงเรียนทั้ง3ที่อยู่ในละแวกวัดของเราเช่นโรงเรียนเซนต์คาเบรียลโรงเรียนฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์และโรงเรียนโจนออฟอาร์คนะครับซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนของวัดนะครับก็ถือว่าเป็น กิจกรรมดีเราได้รับการร่วมมือจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์นะครับในโอกาสที่เปิดงานก็มีวงโยธวาทิตของโรงเรียนมา สร้างบรรยากาศอย่างดีนะครับและก็มีกิจกรรมต่างๆบนเวทีนะครับมีคุณพ่อบรรจง สันติสุขนิรันดร์ก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับสมณสาร ฉบับล่าสุดของสมเด็จพระสันตะปาปาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมการรักสิ่งแวดล้อมนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามอบให้กับเราผ่านทางสิ่งแวดล้อมฉะนั้นกิจกรรมต่างๆในงาน2วันนี้เราก็รักสิ่งแวดล้อมโดยการเราพยายามใช้ เป็นชานกระดาษชานไม้อ้อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สูญสลายได้ย่อยได้โดยงดการใช้โฟมต่างๆทั้งหมดนะครับอันนี้และนอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมบนเวทีเช่นมีเยาวชนของเวียดนามนะครับแล้วก็เยาวชนของเราเนี่ยได้มีการร่วมขับร้องเพลงได้เชิญ นักศึกษาบัดเนนจากแสงธรรมนะครับซึ่งเป็นเนนใหญ่แสงธรรมนั้นก็มาสร้างบรรยากาศให้กับเราในช่วงบ่ายนะครับเป็นการ เรียกร้องหรือเชิญชวนเกี่ยวกับเด็กเยาวชนในด้านกระแสเรียกนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างบรรยากาศฉะนั้นกิจกรรมต่างๆทั้งหมดนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นพิเศษโดยเฉพาะยิ่งจาก สภาภิบาลของวัดนะครับซึ่งได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกิจกรรมทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นการรวบรวมเอางานต่างๆนะครับใน สภาพแวดล้อมในชุมชนของเราเนี่ยเพื่อที่จะสร้างและก็สืบสานความเชื่อความศรัทธาไปยังลูกหลานต่อๆไปและให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ต่อมาเวลา 16 นาฬิกาพระคุณเจ้าวีระ อาภรณ์รัตน์ประมุขสังฆมณฑลเชียงใหม่ในฐานะลูกวัดสามเสนเป็นประธานในพิธีบูชาขอบพระคุณสมโภช180 ปีแห่งพระพรวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนท่ามกลางบรรดาพระสงฆ์นักบวชชายหญิงและสัตบุรุษเข้าร่วมจำนวนมากซึ่งพิธีบูชาขอบพระคุณวันนี้เป็นการฉลองภายในส่วนพิธีบูชาขอบพระคุณสมโภชใหญ่จะจัดวันรุ่งขึ้นอาทิตย์ที่ 13 กันยายนเวลา 16 นาฬิกา
พี่น้องทุกท่านเราภูมิใจ ที่มาชุมนุมกันในวันนี้เพื่อขอบคุณพระเจ้า สำหรับ 180 ปีที่มีวัดมีชุมชนนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสน ขอบคุณพระเจ้าที่แม้อาจจะเกิดการเบียดเบียนในประเทศเวียดนามเมื่อมากกว่า 180 ปี เป็นเหตุให้พี่น้องชาวเวียดนามได้อพยพเข้ามา พึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรา เราขอบคุณพระเจ้าที่โปรดให้เราได้มีความเชื่อ
สำหรับกลุ่มคริสตชนวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนนี้เป็นกลุ่มคริสตังยวนที่หนีภัยเบียดเบียนศาสนาในเวียดนามสมัยพระเจ้ามินหม่างเข้ามายังประเทศไทยพร้อมกับกองทัพไทยที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีรับสั่งให้ไปสู้รบกับกองทัพของพระเจ้ามินหม่างเพื่อเอาดินแดนเขมรบางส่วนที่เคยเป็นของไทยกลับคืนมาโดยพระยาวิเศษสงครามและพระยานรงฤทธิ์โกษานายทหารชั้นผู้ใหญ่ในกองทัพซึ่งเป็นคาทอลิกได้กราบทูลขอชุบเลี้ยงคริสตังยวนเหล่านี้ซึ่งพระองค์ก็ทรงมีพระทัยเมตตาต่อพวกเขาที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นจึงพระราชทานที่ดินซึ่งอยู่ติดกับวัดคอนเซปชั่นให้พวกเขาสร้างศาลาใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยพร้อมพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคให้อีกจำนวนมาก จากนั้นในปีคริสต์ศักราช 1834 ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้สร้างวัดไม้ไผ่ขึ้นหลังหนึ่งเพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจใช้ชื่อว่าวัดแซงฟรังซัวซาเวียนับเป็นวัดหลังแรกและคริสตังยวนเหล่านี้อยู่ในความดูแลของสงฆ์เชื้อสายยวน3องค์คือคุณพ่อปอลคุณพ่อดัดและคุณพ่อยวง
พ่อเองก็มาจากทางเชียงใหม่ก็มาเป็นครั้งแรก ที่ มีโอกาสมาที่วัดในโอกาสพิเศษ คล้ายๆกับเป็นโอกาสนัดพบที่เห็นพี่น้องคนรู้จักกันก็ยิ้มกันเวลาที่เห็นพ่อเดินมา ก็อยากให้พี่น้องเดินออกไปก็ให้ยิ้มแย้มแล้วก็ร่วมรับชมกิจกรรมที่แสดงถึงความภาคภูมิใจ ที่เรามีตัวตนอยู่ที่นี่มาถึง 180 ปี น่าจะเป็นความภูมิใจ แต่ว่าสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงถามว่าทำไม เราถึงมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าเรารู้จักพระเยซู
วัดหลังแรกนี้มีอายุได้เพียง3ปีก็ถูกพายุใหญ่พัดพังเสียหายหมด ต่อมาในปี 1837 พระคุณเจ้ากรูเวอร์ซี่จึงออกเงินให้สร้างวัดขึ้นใหม่เป็นหลังที่สองทำด้วยไม้ และนำพระรูปแม่พระและรูปปั้นนักบุญฟรังซิสเซเวียจากมะนิลามาประดิษฐานไว้ในวัดนอกจากนี้พระคุณเจ้ายังสร้างบ้านพักพระสงฆ์บ้านซิสเตอร์ สร้างโรงเรียนขึ้นอีก2หลังเพื่อสอนภาษายวนให้กับเด็กๆ จะได้เข้าใจในข้อคำสอนดีขึ้น รวมทั้งสร้างอารามให้ซิสเตอร์คณะรักไม้กางเขนจากโคชินไชน่าที่อพยพมาด้วย ให้ชื่อว่าอารามแซงฟรังซัวซาเวียร์
ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดา และพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดกาลเทอญ
อีก 20 ปีต่อมาสมัยคุณพ่อยิบาต้าเป็นเจ้าอาวาสท่านได้สร้างวัดขึ้นใหม่ใหญ่กว่าเดิมมากทำด้วยอิฐใช้เวลาก่อสร้างนานถึง10 ปีโดยใช้เงินบริจาคของพี่น้องคริสตชนและพี่น้องต่างความเชื่อตั้งชื่อว่าวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ทำพิธีเสกอย่างสง่าเมื่อปี 1867 โดยพระคุณเจ้าดือปองนับเป็นวัดหลังที่3ซึ่งก็คือวัดหลังที่เห็นในปัจจุบันนั่นเอง จากนั้นเวลา 19 นาฬิกาหลังจบพิธีบูชาขอบพระคุณแล้ววัดนักบุญฟรังซิสเซเวียสามเสนโดยคณะนักขับร้องประสานเสียงเซซิลีอาจัดแสดงคอนเสิร์ต 180 ปีซาเวริโอณแผ่นดินสยามซึ่งคอนเสิร์ตนี้เป็นการย้อนรอยชุมชนคริสตังยวนจากเมืองเวประเทศเวียดนามสู่แดนสยามณชุมชนวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียสามเสนกับเรื่องราวต่างๆมากมายในช่วง 180 ปีที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าโดยมีท่านนักบุญฟรังซิสเซเวียเป็นศูนย์รวมของชุมชนบ้านญวนโดยอาจารย์สรินทร์จินตนเสรีเป็นผู้อำนวยเพลงและดร.อภิชาติอินทรวิสิทธิ์เป็นผู้ดำเนินรายการ
นักบุญฟรังซิสเซเวียร์เดินทางมาไกลได้ถึงประเทศญี่ปุ่นในปี 1549 แต่ไม่ได้มีโอกาสมาถึงกรุงสยาม ไม่ได้มีโอกาสไปถึงเวียดนาม หากแต่ว่างานของท่านกลับเป็นต้นกล้าที่เจริญงอกงามต่อการแพร่ธรรมในเวลาต่อมา ก่อให้เกิดชุมชนคริสตังน้อยใหญ่ในหลาย ๆ ดินแดน แต่ที่สำคัญคืออันนามหรือเวียดนามนั้น มีคริสตศาสนิกชนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากจนถึงปัจจุบัน
คอนเสิร์ต 180 ปีซาเวริโอ ณ แผ่นดินสยามนี้ประกอบด้วยการแสดงทั้งหมด 5 องค์ คือองค์ที่ 1 รากเหง้าถิ่นที่มา องค์ที่ 2 เชื่อศรัทธาที่มั่นหมาย องค์ที่ 3 ใต้ร่มพระบารมี องค์ที่ 4 วิถีความเป็นอยู่ และองค์ที่ 5 องค์ผู้รวมดวงใจซึ่งการแสดงคอนเสิร์ต 180 ปีซาเวริโอ ณ แผ่นดินสยามนี้ จัดให้มีการแสดงทั้งวันเสาร์ที่ 12 และวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน เวลา 19 นาฬิกาหลังจบพิธีบูชาขอบพระคุณ รุ่งขึ้นวันอาทิตย์ที่ 13 กันยายน เวลา 16 นาฬิกา พระคาร์ดินัลเกรียงศักดิ์ โกวิทวาณิช พระอัครสังฆราชแห่งอัครสังฆมณฑลกรุงเทพ เป็นประธานในพิธีบูชาขอบพระคุณสมโภช 180 ปีวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสน ท่ามกลางบรรดาพระสงฆ์นักบวชชายหญิงและสัตบุรุษเข้าร่วมจำนวนมาก
วันนี้เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดี อันดับแรกเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์วันพระเจ้า วันที่พวกเราคริสตชนมีนัดเป็นประจำกับองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อมาพบพระองค์ มารับฟังพระวาจาของพระองค์ มาขอบพระคุณพระองค์ในพิธีบูชาขอบพระคุณ แต่ว่าวันนี้เป็นพิเศษ พิเศษมากๆสำหรับชุมชนความเชื่อแห่งนี้ ชุมชนวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์ที่สามเสน 180 ปีของชุมชนนี้ ที่ได้ก่อเกิด และได้อยู่มา และก็จะอยู่ต่อไปโดยพระเมตตาและความรักของพระเจ้า รวมทั้งที่สะท้อนออกมาโดยบรรดามิชชันนารี พระสงฆ์นักบวช คนเป็นจำนวนมาก รวมทั้งปู่ย่าตายายของเราที่ได้ตอบรับความเชื่อ และดำเนินชีวิตตามความเชื่ออย่างซื่อสัตย์มาจนปัจจุบันนี้ เป็นพยานถึงพระเจ้า พระเจ้าองค์ความรัก
สำหรับการสมโภช 180 ปีของวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียนี้เป็นการฉลองพร้อมไปกับการเฉลิมฉลองปีศักดิ์สิทธิ์ปีปิติแห่งพระคุณการุณโอกาสครบ 450 ปีแห่งการประกาศข่าวดีของพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยและการเฉลิมฉลองครบ 50 ปีของการประกาศพระฐานานุกรมของพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยด้วยซึ่งการสมโภช 180 ปีของการริเริ่มก่อร่างสร้างชุมชนวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียสามเสนนี้เป็นการที่บรรดาคริสตชนในชุมชนบ้านญวนสามเสนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้ชุมชนชาวยวนที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารได้รับความร่มเย็นเป็นสุขในแผ่นดินสยามณเขตดุสิตติดริมน้ำเจ้าพระยามาจนถึงปัจจุบัน และการสมโภช 180 ปีชุมชนวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียสามเสนนี้มิใช่เป็นเพียงการจัดงานฉลองภายนอกเท่านั้นหากแต่เป็นการเฉลิมฉลองชีวิตคริสตชนของแต่ละคนที่ได้รับถ่ายทอดมรดกแห่งความเชื่อมาจากบรรพบุรุษด้วยซึ่งเหล่าลูกหลานหลายชั่วอายุคนได้สานต่อความเชื่อนี้มายาวนานเกือบ 200 ปีดังนั้นลูกหลานชุมชนบ้านญวนจะต้องสำนึกในพระคุณของบรรดามิชชันนารีที่อุทิศตนรับใช้พระเจ้าในแผ่นดินสยามโดยการประกาศข่าวดีแก่บรรดาคริสตชนและผู้ต่างความเชื่อให้รู้จักพระเจ้าและก้าวเดินไปสู่หนทางแห่งความรอดพ้นและอุทิศชีวิตของตนตายบนผืนแผ่นดินไทย ที่สุดการสมโภช 180 ปีชุมชนวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียสามเสนยังเป็นการจรรโลงไว้และสืบทอดความเชื่อให้ก้าวไปสู่ประชากรทั้งหลายเพื่อจะเป็นประจักษ์พยานด้วยชีวิตในการดำเนินชีวิตคริสตชนด้วยความศรัทธารักร้อนรนมากยิ่งยิ่งขึ้นปลูกฝังความเชื่อศรัทธาให้รุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อกันต่อไปให้มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติศาสนกิจด้วยการทุ่มเทอุทิศชีวิตตามแบบอย่างของบรรดามิชชันนารีที่พวกท่านได้สละชีวิตของตนบนผืนแผ่นดินไทย
พระบิดา และพระบุตร และพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเถิด
อาเมน
แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ